สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
คุณผู้ชมครับ ปัญหาอุทกภัยนั้นได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างให้กับประเทศไทยในทุกๆภาคนะครับ กองทัพบกนั้นมีความห่วงใยต่อความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน จึงได้เร่งระดมสรรพกำลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์กำลังพลหรือเครื่องมือช่างในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมภารกิจกันครับ
เชิญชมค่ะ
จากสถานการณ์พายุดีเปรสชันโนรูที่ได้พัดเข้าถล่มประเทศไทย ส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ ทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคตะวันออก หรือแม้แต่กรุงเทพมหานคร ทำให้มีฝนตกหนัก พี่น้องประชาชนต้องประสบความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติที่มีความรุนแรง และสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง กองทัพบกจึงได้ผนึกกำลังลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ ระดมทุกสรรพกำลังที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกำลังพล ยุทโธปกรณ์ เครื่องมือช่าง ช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ลดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน และพร้อมที่จะดูแลจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
หน่วยทหารทั่วประเทศได้เข้าช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัยอย่างเต็มที่ พร้อมเฝ้าระวังอิทธิพลของพายุที่อาจส่งผลให้เกิดฝนกระหน่ำตกซ้ำมาอีก ส่วนเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาที่เดือดร้อนจากอุทกภัย หน่วยทหารทุกพื้นที่เข้าดูแลช่วยเหลือตามแนวทางที่กองทัพบกเคยดำเนินการมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนเกิดอุทกภัย หรือการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ถูกน้ำท่วมเพื่อลดความเสียหาย รวมทั้งเปิดค่ายตากข้าวช่วยชาวนา โดยใช้พื้นที่ว่าง อาคาร โรงรถ ถนนในค่ายทหาร เป็นพื้นที่ตากข้าว ลดความชื้น รักษาคุณภาพข้าวให้กับเกษตรกรครับ
กองทัพบกร่วมมือกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนในการเก็บขยะสิ่งปฏิกูลและวัชพืช เพื่อเปิดทางน้ำไหล ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร และเพื่อไม่ให้วัชพืชไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา กรอกกระสอบทราย ช่วยขนย้ายสิ่งของไปยังพื้นที่ปลอดภัย อำนวยความสะดวกในการจราจร การจัดรถบริการประชาชน สนับสนุนการขนส่งเพิ่มเติมจากการขนส่งสาธารณะค่ะจัดกำลังพลและยานพาหนะประจำเขตที่เป็นพื้นที่เสี่ยงในกรุงเทพมหานครจำนวน สิบหก เขต กรณีเกิดน้ำท่วมจนรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ค่ะ
กองทัพบกได้ทุ่มเททั้งกำลังพลและทรัพยากรต่างๆ เร่งดำเนินการฟื้นฟูทางปัจจัยสี่ การรักษาทรัพย์สินและสิ่งมีค่าของประชาชนและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งสิ่งอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิต หรือเครื่องมือในการประกอบอาชีพ ให้คงสภาพพร้อมใช้งานหลังน้ำลด เพื่อลดภาระและทำให้ประชาชนกลับมาประกอบอาชีพได้ตามปกติโดยเร็ว อีกทั้งการนำเมล็ดพันธุ์พืช หรือผลผลิตทางการเกษตรในหน่วยทหารไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย และการซ่อมแซมที่พักอาศัย ระบบไฟฟ้า ระบบประปาครัวเรือน ทั้งประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ระดมศักยภาพเพื่อการฟื้นฟูตามขีดความสามารถของแต่ละภาคส่วนครับ
น้องอาร์ตคะนอกเหนือจากการไปช่วยบรรเทาสาธารณภัยแล้วนะคะ
ครับ
ผู้บัญชาการทหารบกค่ะยังจัดกำลังพลนะคะ ประจำทุกๆสำนักงานเขต ประจำทุกๆส่วนราชการในทุกพื้นที่ที่อาจจะมีภาวะเสี่ยงต่อการน้ำท่วมค่ะ
ครับพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้ผมและพี่ยีนต้องลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ